สวัสดีและขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง First Play ครับ มาถึงปลายทางซีซั่น2 ของ Diablo 4 และก็จะต่อกันทันทีกับซีซั่น3 Season of the Construct ซึ่งจะเริ่มกันในวันพุธที่ 24 มกราคมตี 1ของบ้านเราถ้าผมเข้าใจไม่ผิด ดังนั้นวิดีโอในวันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลสรุปคร่าวๆของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในซีซั่นใหม่จากไลฟ์ของทาง Blizzard เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ผ่านทั้งซอมบี้ผ่านทั้งแวมไพร์กันมาแล้วก่อนหน้า คราวนี้ก็รออยู่ครับว่าจะเอาปีศาจตัวไหนมาเป็นธีมของซีซั่น แต่จากที่เห็นเนี่ย Blizzard เลือกเปลี่ยนทางเล็กๆ ขุดเอาตำนานดั้งเดิมของโซตันคูนจาก Diablo 3 หนึ่งในสมาชิกผู้ก่อตั้งพาราดอนภาพโพราดิม และเป็นจอมเวทซึ่งขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดใน Sanctuary มาเล่น จากนั้นเนี่ยจึงบวกธีมของ robot หรือว่าหุ่นยนต์เข้าไป เนื้อเรื่องเริ่มต้นหลังจากเกิดเหตุการณ์แปลกๆต่อผู้คนใน Sanctuary จากการสืบค้นหลักฐานและข่าวคราวต่างๆ นำเราไปถึงยังโครงข่ายขนาดใหญ่ของ dungeon เก่าแก่ ซึ่งตั้งอยู่ใต้ผืนทรายของดินแดนเคจิสถาน สถานที่ที่เมื่อครั้งอดีตถูกใช้เป็นห้องทดลองของลูม สิ่งประดิษฐ์จากเทคโนโลยีโบราณ และถูกออกแบบโดยโซตันคูน ร่วมกับอายุซานผู้ติดตามแห่งเคลเดียม การเข้าไปสำรวจและช่วยเหลืออายุซานซึ่งถูกขังอยู่ภายในทำให้เรารับรู้เรื่องราวมากขึ้น ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอันใดท่านพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่โซตันคูนกลับมองสิ่งประดิษฐ์นั้นเป็นความผิดพลาด เขาเลือกหยุดการทดลองแล้วทิ้งมัน สวนทางกับความต้องการของผู้ช่วยที่ยังอยากผลักดันให้ไปต่อ นั่นจึงเกิดเป็นช่องว่างให้มัลฟัส ปีศาจร้ายไร้ร่างเห็นโอกาส มันจึงแอบแทรกซึมเข้ายึดครองลูม จากนั้นจึงเริ่มแผนการบุกแซงจูรี่ mechanic ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาแตกต่างออกไปจากซีซั่นก่อนๆครับเดิมเป็นไปในรูปแบบสกิลพิเศษให้แก่ตัวละคร มารอบนี้เรามี Celestial Companion ลูกสมุนหุ่นยนต์รูปร่างคล้ายแมงมุมที่ได้จากเนื้อเรื่อง คอยช่วยเหลือติดตามไปตลอดเกม ความแข็งแกร่งของมันจะสเกลตามเลเวลของเรา แถมยังเลือกใส่สกิลพร้อมทั้งอัปเกรดให้เหมาะกับการใช้งาน หรือปรับให้เข้ากับ build ต่างๆ ส่วนประกอบสำคัญในการเปลี่ยนแปลงหรือเสริมสกิลให้แก่หุ่น อาศัยหิน 2 แบบ Governing Stone และ Tuning Stone โดย Governing Stone เป็นตัวกำหนดสกิลหลักหรือ Active Skill ให้แก่ Companion ซึ่งสามารถเลือกใช้งานได้ 2 ชิ้นจากทั้งหมด 12 ชนิด จากนั้นจึงอาศัย Tuning Stone เสริมให้กับสกิลหลักทั้ง 2 สกิลละ 3 ชิ้นรวมเป็น 6 ซึ่งเลือกเอาจากทั้งหมด 27 ชนิด Tuning Stone จะคอยปรับเปลี่ยนรูปแบบให้แก่สกิลหลักหรือเป็น Passive เสริมอีกที ซึ่งจากตัวอย่างเนี่ยสกิลก็มีตั้งแต่เน้นการโจมตี ไม่ก็ช่วยป้องกันหรืออาจจะใช้ช่วยเรื่อง crowd control นอกจากนี้หินทั้งสองแบบยังสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมความแข็งแกร่งได้ โดยอาศัยเอาจากการฟาร์มชนิดซ้ำๆเพื่อนำมารวมเข้าด้วยกัน หรือเลือก craft เอาจากวัตถุดิบที่เรียกว่า Shatter Stone ซึ่งทั้ง Governing Stone Tuning Stone และ Shatter Stone ก็จะ drop จากกิจกรรมใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในซีซั่น กิจกรรมใหม่แบ่งออกเป็น2ลักษณะ เริ่มจาก Arcane Tremor ซึ่งจะเกิดใน World กระจายหมุนเวียนไปทีละโซนทั้งแผนที่ ภายในเราจะถูกรุกรานจากกลุ่มหุ่นยนต์ Construct และมีภารกิจเป้าหมายให้ทำต่างๆ จุดประสงค์หลักของการเข้าไปเล่นก็เพื่อจะฟาร์มวัตถุดิบชนิดหนึ่งที่เรียกว่า Pearl of Warding ซึ่งมันจะถูกนำไปใช้งานกับกิจกรรม Dungeon Vault อันถัดไปครับ Vault เป็น dungeon ที่ประกอบเข้ากับเนื้อเรื่อง ด้านหน้าของมันคือฐานปฏิบัติการหลัก Gate Hall ซึ่งจะกลายเป็น waypoint หรือเมืองใหม่ให้เราเตรียมตัวก่อนที่เข้าไปลุย ความพิเศษของ Vault คือมันเป็น dungeon ที่เน้นปริมาณกับดักจำนวนมากให้หลบหลีก บวกด้วยศัตรูชนิดใหม่ และก็มีลูกเล่น buff พิเศษช่วยในการฟาร์ม ที่เรียกว่า Sultan Warding ในทุกๆ ครั้งก่อนจะเริ่มดัน เราสามารถนำวัตถุดิบ Pearl of Warding มาแลก buff Sultan Warding ซึ่งสามารถ stack buff ตัวนี้ได้หลายขั้น เป้าหมายของ buff Sultan Warding คือรางวัลพิเศษที่จะ drop มากขึ้นจากหีบ Ward Woven Chest ตอนจบดัน ยิ่งมี stack มากของก็จะยิ่งเยอะ แต่ก็มีปัญหาคือเรื่องของการรักษา stack นี่แหละครับ ในทุกๆ ครั้งที่เราโดนกับดัก stack buff Sultan Warding จะลด ซึ่งจากตัวอย่างที่ทีมงานเอามาให้ดู จะเห็นว่าตั้งใจจะเอากันให้ตาย หรือว่าอดรางวัลกันไปเลย สุดท้ายกิจกรรม Vault ยังใช้เป็น Nightmare Dungeon ได้ด้วย พอรวมเข้ากับ buff เพิ่มโอกาสได้ไอเทมปริมาณเยอะ เราอาจจะคิดว่าความน่าจะเป็นของการ drop unique item คงมากขึ้น แต่ต้องเรียนว่าโฟกัสของมันเนี่ยเน้นไปเรื่องการฟาร์มหิน Governing Stone กับ Tuning Stone ดังนั้นใครอยากได้ Uber Unique ยังไงก็กลับไปฟาร์มบอสใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในซีซั่น2ดีกว่าครับ Vault เนี่ยเอาไว้ใช้ฟาร์มหินกับอัพ glyph ไปพร้อมๆกันดีกว่า ซีซั่น3ที่จะถึงยังมีการเพิ่มฟังก์ชัน Leaderboard เพื่อให้เกิดการแข่งขัน ซึ่งรูปแบบก็จะเป็นตารางวัดกันจากคะแนน โดยมีฟิลเตอร์แบ่งเปรียบเทียบกันตามคลาสสำหรับผู้เล่นคนเดียว หรือแยกเป็นปาร์ตี้ตั้งแต่ 2-4 คน รวมไปถึงสามารถแบ่งเทียบออกไปตามแพลตฟอร์มที่เล่น ไม่ว่าจะเป็น Xbox PlayStation หรือว่า PC ก็ได้ คำถามคือแล้วคะแนนเอามาจากไหน คะแนนจะนับจากโหมดที่เรียกว่า Gauntlet ครับ Gauntlet เป็น dungeon พิเศษที่ซึ่งทีมงานวางเอาไว้เป็น End Game Content และบอกว่ามันจะเค้นเอาทุกอณูของ build รวมไปถึงการเล่นการวางแผนของเราออกมา ลักษณะของ dungeon จะตายตัวในทุกๆ สัปดาห์เพื่อให้เกิดความแฟร์ต่อทุกคนที่เข้าร่วม แต่ข้อแม้ของการทำแต้มสูงสุดจะไม่เป็นเส้นตรง แบบวิ่งจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง พวกเขาเนี่ยพยายามวางสิ่งต่างๆ ที่ผู้เล่นต้องคอยค้นหา หรือวางแผนเพื่อช่วยเพิ่มตัวคูณคะแนนเข้าไป และก็ต่อสู้ไปเรื่อยๆ อะไรแบบนั้น นอกจากนี้ก็มีรางวัลเล็กๆ น้อยๆ ตอบแทนให้แก่ 1,000 อันดับแรก ส่วน top 10 จะได้รับการบรรจุชื่อเข้า Hall of the Ancient ในแต่ละ week โชว์อยู่แบบนั้นไปตลอด เพื่อนๆที่สนใจโหมดนี้อาจจะต้องรอกันสักหน่อย เพราะมันมีแผนจะเปิดตัวหลังจากเริ่ม Season 3 ไปได้สักพัก เพื่อให้ผู้เล่นเตรียมตัวกันก่อนสักนิด หัวข้อก่อนๆเป็นของใหม่ที่เพิ่มเข้ามา ต่อไปเป็นเรื่อง Balance Update ซึ่งผมขอยกเอาสไลด์ที่ทีมงานใช้มาพูดสรุปตาม แล้วเดี๋ยวไปปิดท้ายด้วยการปรับปรุง Quality of Life หรืออะไรที่ตกหล่น Barbarian แก้หนักในส่วนของ Skill Charge ทำให้สร้าง damage ได้ในปริมาณมาก ซึ่งจากตัวอย่างในเพิ่มเป็น 10 เท่าเลยครับ มีการ buff key passive โดยเฉพาะ Walking Arsenal และพยายามจูนในส่วนของ Skill Shout ต่างๆ เพื่อไม่ให้ Barbarian ต้องคอยตะโกนกันอยู่ทุก build Class Sorcerer Lightning Spear เวลาติด Critical จะเกิดสถานะ Vulnerable ได้ มีการปรับแก้ Legendary Paragon Node บางจุด และ buff แรงๆให้กับสาย Meteor แถมบวก Unique ช่วยเสริมให้ด้วย อันนี้ผมรอมานานเลยครับ อยากเล่นพ่อมดสายดาวตกเพราะเอฟเฟกต์นี่มันสวย แต่ที่ผ่านมาเนี่ยบิวมันอ่อนจนเกินรับไหว Rogue อาจจะดูปรับน้อยสักหน่อยครับ buff skill ที่คนไม่ค่อยใช้ และก็บวกเพิ่มให้ skill สายยิงไกลต่างๆ Druid buff ให้กับ Spirit Boon ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวของคลาสบางอัน และก็อัปเกรด Raby ให้มีผลมากขึ้น บวกด้วย Legendary Aspect ใหม่เสริมให้อีก สุดท้าย Necromancer แก้ Blood Golem กับ Iron Golem ให้โจมตีเป็นพื้นที่เล็กๆ แบบเดียวกับ Bone Golem แก้ Bone Prison ไม่ให้ไปขวางทางผู้เล่นอื่น และก็ buff ให้กับ Bone Spirit นอกจากนี้ทางทีมงานก็มีตัวอย่าง Unique Item ใหม่เล็กน้อยที่เอามาโชว์ให้ดู หลังจากนั้นก็มีการพูดถึงแผนการปรับ balance ในอนาคตข้างหน้า รวมไปถึง Roadmap ซึ่งผมขอข้ามไปนะครับ Quality of Life มีการปรับปรุงหลายจุดและก็ค่อนข้างมีประโยชน์ Helltide จะเกิดตลอดหมุนเวียนไปตามแผนที่ ระหว่างช่วงการเปลี่ยนผ่านจะมีเวลาพัก 5 นาที ต่อไปนี้ใครอยากจะฟาร์ม Cinder ก็จัดกันให้หนำใจไม่ต้องรอว่าจะมาเมื่อไหร่ เพิ่มการควบคุมตัวละครสำหรับสาย PC บนคีย์บอร์ด ด้วยปุ่ม WASD อันนี้บางคนอาจจะชอบหรือว่าสะดวกนะครับ เพิ่มโหมดการ Respec Skill คือมันจะมีหน้าต่างใหม่ให้เราทดลองปรับเปลี่ยนแก้ไข พร้อมทั้งบอกปริมาณทองที่ใช้ก่อนจะลงมือทำจริง UI สำหรับเวลาเทรดทองปรับปรุงให้ง่ายสำหรับชาวคอนโซล Item Power จากของที่ drop จะสเกลดีขึ้นใน World Tier 4 เช่นลง Nightmare Dungeon สูงๆ โอกาสได้ Item Power 925 ก็จะมากขึ้น เพิ่มโอกาสในการได้วัตถุดิบสำหรับใช้ craft Dungeon ของ Boss Beast in the Ice เดิมเนี่ยสงสัยคงให้น้อยเกินไป และสุดท้ายก็ได้ข่าวว่าจะเพิ่มช่องเก็บของให้อีกครับ สำหรับเรื่องอื่นๆที่ตกหล่นก็มีดังนี้ Vault ที่เป็น dungeon จะมีลักษณะต่างกันออกไป 4 แบบ คล้ายๆว่าข้างในรูปแบบของกับดักจะไม่เหมือนกัน บอสมัลฟัสของเนื้อเรื่องใหม่จะมีเวอร์ชัน Uber แข็งแกร่งกว่าและก็drop unique สุดท้ายก็แน่นอนเรื่อง Premium Battle Pass ของตกแต่งเข้าธีม ซึ่งกราบเรียนตามตรงเลยว่าไม่รู้จะซื้อใส่ไปโชว์ใครเลยครับ ถ้าไม่มี clan ไม่มี community ระบบ multiplayer ผมอยากให้มันมีประสิทธิภาพมากกว่านี้ อย่างน้อยๆเนี่ยมี matchmaking ไว้ลงดันอะไรบ้างก็ยังดี ถือว่าครบจบเรียบร้อยเท่าที่ฟังมาแล้วครับ อาจจะตกหล่นหรือข้ามไปบ้าง ใครสนใจความเปลี่ยนแปลงจริงจังเนี่ย ทาง Blizzard จะปล่อย Patch note ออกมาทีหลัง ยังไงก็ลองไปตามอ่านกันได้ Diablo 4 Season 3 ผมไม่ค่อยตื่นเต้นแฮะ Season 2 ปรับปรุงมาค่อนข้างดีมีคอนเทนต์มากขึ้น แต่รู้สึกมันก็ยังไม่ถึงใจเท่าไหร่ สำหรับผมมันกลายเป็นเกมเล่นแก้เครียดขำๆไม่คิดเยอะ เอาสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงอะไรแบบนั้น วันนี้ช่อง First Play ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ